ซีรีส์คำนวณบำนาญสูตร Care สูตรใหม่นะครับหัวข้อ topic วันนี้ ส่งประกันสังคมมาตรา 33 มา 21 ปี ส่งมาตรา 39 มา 5 ปี สูตรเก่ามันจะได้บำนาญประมาณ 1,752 บาท สูตรใหม่ได้บำนาญถึง 5,475 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สูตร Care เนาะที่คาดว่าจะมีการนำมาใช้นะครับในปีหน้าแต่ไม่รู้นะ ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะใช้จริงเมื่อไหร่นะครับ ติดตามรับชมกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ก่อนจะไปคำนวณการเรามาเท้าความกันก่อนว่าประกันสังคมสูตรณปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่จะใช้ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่เป็นฐานเงินสมทบของความเป็นผู้ประกันตนนะครับแล้วก็ถ้ามีการนะส่งมากกว่า 180 เดือนทุกๆ 12 เดือนจะได้ปรับเพิ่ม 1.5% นะครับถ้าไม่ถึง 12 เดือนจะไม่ได้ปรับเพิ่ม 1.5 นะเพราะนั้นต้องปรับต้องครบ 12 ถึงจะได้ 1.5% แต่สูตรใหม่สูตรประกันสังคมเนี่ยนะครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนที่แตกต่างกันออกไปอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันนี้ดีกว่าคราวนี้ มันมีข้อตรงนี้ในสูตรณปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันมีข้อด้อยตรงที่เมื่อเราส่งมาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายฐานเงินสมทบเราจะอยู่ที่ 4,800 บาททันทีทันใดเพราะว่าฐานมันจะน้อยมากมาตรา 39 มันฐานแค่ 4,800 บาทพอยึด 60 เดือนสุดท้ายบำนาญที่ได้รับก็จะได้น้อยลงอย่างตัวอย่างนี้นะส่ง26 ปีลบ 15 เท่ากับ 11 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 11 เท่ากับ 16.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 16.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 36.5 36.5 ของ 4,800 บาทเท่ากับ 1,752 บาทเห็นไหมได้น้อยจริงๆนะครับคราวนี้สูตรใหม่มาแก้ pain point ด้านนี้โดยเฉพาะนะครับโดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับสูตร Care เนี่ยจะเป็นการคำนวณโดยมีหลัก 3 ตัวนะครับในการคำนวณนี่เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ 1. อัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วยอันเนี้ยยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ 20% นะครับและบวกกับเงินสมทบส่วนเกินนะครับที่เกินมา 180 เดือนเนี่ยนะเกินมากี่เดือนให้คูณ 0.125% จากเดิมนะครับจะได้ 1.5% ก็ต่อเมื่อต้องครบ 12 เดือนเท่านั้นไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับจะคิดเศษเดือนด้วยนะครับก็คือเอาเดือนคูณ 0.125 เลยทีเดียว นะครับซึ่ง 0.125 ก็มาจาก 1.5% ของ 12 เดือนนั่นแหละ นะครับเอามาหารเฉลี่ยเป็น 0.125 นะครับมันตัวเลขเดิมตัวเลขเดียวกันแค่ปรับใหม่ว่าคิดเศษเดือนด้วย นะครับบวกกันนี่คือข้อดีของการปรับใหม่ ตัวที่ 2 จะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับอันนี้มีโปรแกรมให้ นะเดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรมกับ 2 คือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย 3 ตัวนี้มาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับเฉลี่ย point คืออะไรเอาแนะนำคำง่ายๆคือเงินเดือนของคุณ เทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะหารเลยนะ 5,500 หาร 5,000 เท่ากับ 1.1 point นะครับแล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับแต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับเพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว สูตรใหม่นะครับผมใช้โปรแกรมคำนวณค่าบำนาญสูตร Care ของประกันสังคมนะครับผมก็กรอกข้อมูลไปเลยนะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ21ปีนะจากปี42ถึงปี61นะ21ปีพอดีนะอยู่ที่มาตรา33ฐาน 15,000 แล้วก็ในช่วง5ปีสุดท้ายฐาน 4,800 นี่กรอกปั๊บคำนวณปุ๊บนะครับบำนาญที่คุณจะได้รับนะครับในปีที่มีสิทธิ์คือปี69นะตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับปีหน้าถึงจะใช้เท่ากับคุณจะได้รับบำนาญ 5,475 บาทนะครับใครที่คำนวณแล้วได้ตัวเลขแบบนี้ก็จะปรับเพิ่มขึ้นทันทีเลยนะครับตัวเลขเก่าไม่ต้องไปสนใจแล้วนะใครได้บำนาญน้อยๆนะครับไม่ต้องใส่ใจคุณถูกปรับบำนาญใหม่นะครับในปีเริ่มต้นแต่จะไม่มีบำนาญชดเชยย้อนหลังนะครับไม่มีนะ เห็นไหมบำนาญมีการปรับเพิ่มขึ้น นะครับ ปรับเพิ่มขึ้นเลยแล้วก็เปอร์เซ็นต์บำนาญก็คำนวณแล้วนะครับซึ่งข้อมูลในรายละเอียดของการปรับเนี่ย ในส่วนของค่าจ้างเฉลี่ยเห็นไหมมันมีต่อปีเขาแจกแจงมาแล้วก็มี point ด้วยว่าคุณได้ point เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแจกแจงมารายละเอียดนะครับดังที่เห็น นะในคลิปวิดีโอนี้นะ นะครับ รับไปเลยนะครับรับไปเลยอันนี้เป็น โปรแกรมของประกันสังคมจริงๆเลยนะ เพราะนั้นสูตรใหม่มันต้องใช้โปรแกรมประกันสังคมเท่านั้นน่ะเพราะเราไม่สามารถที่จะเอาตัวเลขจากไหนมาอ้างอิงได้นอกจากตัวเลขของประกันสังคมซึ่งเป็นตัวเลขข้อมูลนะครับจากเว็บหน่วยงานที่เฉพาะด้านนะครับเขาก็ย่อมเป็นข้อมูลที่ คาดว่าจะถูกต้องอยู่แล้ว 100% นั่นเองเพราะนั้น คราวหน้าเวลาผมคำนวณผมจะใช้ตัวโปรแกรมนี้มากดให้คุณดูและทุกคนสามารถไปกดเองได้นะเพราะเว็บไซต์เป็น Public ทุกท่านสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับไปลองเล่นดู นะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าบำนาญใหม่ได้ 5,475 บาทบำนาญเก่าได้ 1,752 บาทลบกัน ใช่ลบกันจะได้เพิ่ม 3,723 บาทรับไปเลยนะครับเห็นไหมปรับเพิ่มขึ้นทันทีทันใด นะครับ คราวนี้ มันจะมีการชดเชยเขาเรียกว่าชดเชยบำนาญหลังจากประกาศใช้สูตรใหม่ นะครับ ว่ามีการชดเชยแบบไหนโดย มันมีเกณฑ์การชดเชยอยู่นะครับ5ปี คนที่เกษียณในปีที่1นะครับได้ชดเชย 100% เกษียณปีที่2ได้ชดเชย 80% นะครับ เกษียณในปีที่3ชดเชย 60% เกษียณปีที่4ชดเชย 40% เกษียณปีที่5ชดเชย 20% หลังปีที่5เป็นต้นไปไม่มีการชดเชยเพิ่มเติมนะครับนี่คือตัวอย่างของตัว เกษียณ ในกรณีถ้าเราเกษียณมันจะได้เท่าไหร่ นะครับ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ